ดีจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดเมนูอ่อมไข่ใส่เห็ดเด้อจ้าเด้อ สิได้ไข่ เครื่องใน เครื่องในไก่ค่ะ ไข่ล้วนๆเลย ไปกินไปกิน อันดับแรกเด้อค่ะเด้อ หม้อใส่น้ำก่อนเด้อค่ะเด้อ ใส่ประมาณส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ตั้งแก๊สบ่ต้องใส่ไฟแรงเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เอาเครื่องที่เราเตรียมไว้ ก็จะมีตะไคร้ ข่า กระเทียมเด้อค่ะเด้อ บ่ให้หม้อคาวเด้อค่ะเด้อ แผ่นยังทันอยู่ เอาตะไคร้ใส่อีกค่ะ ตะไคร้เราหลาย อ่อมไก่สมุนไพรตั่ว ใส่ในหม้อเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ แล้วก็เกลือใส่จักหน่อยค่ะ เกลือไอโอดีนนะคะ มีประโยชน์เด้อค่ะเด้อ มีประโยชน์ต่อสุขภาพเด้อค่ะ อื้อ มีเห็ดของจั่งซี้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ได้เห็ดนางรมเด้อค่ะ ล้างให้สะอาดค่ะ อายุหลายเป็นเพียงตัวเลขก็จริง แต่ว่าเราอายุหลายขึ้นเราต้องดูแลสุขภาพเด้อค่ะ เห็ดจั่งได้อิ่มสุขภาพดีพร้อมค่ะ ธาตุเหล็กเยอะด้วยนะคะ แม่นบ่บุเพิ่นว่า อายุหลายแล้วก็ปวดแข้งปวดขาค่ะ การกินก็มีเป็นส่วนหนึ่งในการกิน สำคัญเด้อค่ะ การกินเด้อค่ะ บ่โดนก็ โอ๊ย ปวดหัวขอกหัวเข่าเด้อค่ะเด้อ ดูแลสุขภาพไปเด้อค่ะ ก็เตรียมเอาเครื่องในไก่ใส่ในหม้อเด้อค่ะเด้อ เอาแล้วค่ะ เรียบร้อย พริก ใบมะกรูด ใส่นำค่ะ เฮ็ดให้สุกเด้อค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้รอก่อนให้มันสุก เราจั่งปรุงเครื่องเด้อค่ะเด้อ โคเล่โคเล่หม้อจักหน่อยค่ะ ให้เครื่องเข้ากันเนาะ พอแต่เห็ดสุกแล้ว โอ้ พอแต่เครื่องในไก่สุกแล้ว เอาเห็ดใส่เด้อค่ะเด้อ ก็ตามด้วยใบมะกรูด แล้วก็ปรุงเครื่อง แล้วก็ตักกินเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาชม ช่องสาว รูซี่ อีสาน CHANNEL เด้อค่ะเด้อ เฮงๆรวยๆทุกๆช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ ปิดฝาหม้อให้เดือดค่ะ พอแต่สุกก็เอาใบมะกรูดใส่ แล้วก็ปรุงเครื่องตามชอบเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ กินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ